ครับสวัสดีครับบันทึกณวันพุธที่1กุมภาพันธ์พุทธศักราช2566นะครับ มาวันนี้นะครับต้อง กลับเรียนขออนุญาตนะครับ เรามาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยน มาบอกกล่าวเล่าถึงที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องนะครับ ในการจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับ ในนามของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญนะครับ ซึ่งเรา นะครับ ได้กลับเรียนรับใช้กันไปแล้ว6ตอนนะครับมาถึงในวันนี้เป็นตอนที่7นะครับ ก็คงยังมีเรื่องราวให้เราบอกกล่าวเล่าถึงที่ ไปมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับ พระคาถานะครับหรือพระสูตรพระปริตรนะครับ ในบท พระคาถาพาหุงนะครับหรือ นะครับที่เรามักนิยมเรียกกันว่าอัฏฐ คาถาหรือพุทธชัยมังคลาคาถานะครับอัฏฐนี้แปลว่า8นะครับอัฏฐคาถาก็หมายถึงว่าพระคาถา8บท นะครับหรือที่ทราบกันดีโดยทั่วไปก็ นะครับ เป็น พระคาถาที่ไปมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้านะครับ และก็ยังไปมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องในการจัดสร้างวัตถุมงคลซึ่งเป็นมงคลวัตถุนะครับ ที่มี แห่งเดียว ในประเทศไทยหรือแห่งเดียวในโลก ขออนุญาตเปลี่ยนภาพครับ นะครับก็อ้างอิง นะครับก็ยังคงเป็นการอ้างอิงพิงถึงหนังสือพุทธชัยมังคลาคาถา นะครับ ก็ให้ได้ ติดตามหาเก็บกันนะครับเพื่อศึกษารายละเอียดที่อยู่ข้างใน นะครับ นะครับเราได้บอกกล่าวเล่าถึงกันไปแล้วนะครับ พิมพ์นี้พิมพ์พาหุงนะครับ พิมพ์นี้ เป็นพิมพ์ปราบ นะครับ มาลาติเลปราบอาสวัคยักษ์ที่เราได้พรรณนากล่าวถึงมาแล้วพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ปราบนารากิลิง นะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ปราบองคุลิมานนะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์กำลาบนางกินจมานทิกานะครับสาวิกาหรือสาวิ ปริพาชกนะครับ และก็พิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์ที่ไปเกี่ยวข้องกับ สัจจนิคนนะครับเราได้ บอกกล่าวไปถึง6พิมพ์แล้วและมาถึงตอนนี้ก็จะเป็นพิมพ์ที่7นะครับ นะครับก็คือพิมพ์นี้นะครับพิมพ์นี้นะครับ อาจจะไม่ใช่เป็นพระพุทธานุภาพโดยการแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับ พระทศพลญาณแต่เป็นการที่พระพุทธองค์ทรงอนุญาตให้นะครับ ทรงอนุญาตให้ พระโมคคัลลานะ พระอัครสาวกเบื้องซ้ายผู้ที่ทรงมีอิทธิฤทธิ์มากที่สุดในบรรดาพระพุทธสาวกทั้งหมดนะฮะได้รับการยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะผู้ทรงฤทธิ์มากนะครับ ดังที่ นะครับ พรรณนา กล่าวถึงเป็นพระคาถาดังนี้นะครับ นันโทปนันทพุชชัง วิพุทธิงมหิทิงปุตเตนะเถระพุชเคนะปมาปยันโตอิทูปเสทวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุ เมชัยมังคลังนะครับเรื่องเตเรื่องเมนะครับก็ทำความเข้าใจกันไปแล้วคำแปลนะครับพระเจ้ามุนีได้ทรงโปรดให้พระโมคคัลลานะเถระ พุทธชิโนรส เนรมิตกายเป็นพญานาค ไปทรมานพญานาคราชที่มีชื่อว่านันโทปนันทะ ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิ มีฤทธิ์มากด้วยวิธีใช้ฤทธิ์ที่เหนือกว่า ใช้พิษไฟที่เหนือกว่า ขอชัยมงคลทั้งหลาย จงมีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งพระพุทธชมัง ชัยมงคลนั้นนะครับก็ประมาณว่า นะครับ เป็น บุพกิจการ ปฏิบัติกิจ นะครับ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะต้องไปโปรดเหล่าเทพยดา เทวดาในชั้นสวรรค์นะครับชั้นดาวดึงส์ นะครับก็มาจะต้องทรงเสด็จพระราชดำเนินผ่าน นะครับทางเข้า นะครับทางเข้าสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และในตรงทางเข้านั้นนะฮะก็เผอิญให้มีพญานาค นันโทมนันทะเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นนะครับเวลาที่พระพุทธเจ้าทรงเหาะนะครับทรงแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์พร้อมกับเหล่าสาวกทั้ง500เหาะขึ้นไปเนี่ยนะครับไอพญานาค เนี่ยมันก็คิดบอกเอ้ย สมณะโล้น นะครับมาเหาะอย่างเงี้ยทำให้ฝุ่นนะครับฝุ่นตีนฝุ่นเท้า นะครับหล่นลงมาใส่กระบาลเรา อย่างนี้ไม่ได้เรายอมไม่ได้ นะครับยอมไม่ได้ ถึงนี้เป็นการหยามเกียรติ นะครับ พญานาคเช่นเราพญานาคผู้มีฤทธิ์มากเช่นเรานะครับ ก็เลย แผงอิทธิฤทธิ์บดบังทางเข้าของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เสียอย่างนั้นแหละ นะครับ พอ ถึงเวลานั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าก็จะทรงนะครับจะทรงส่งเสริมหรือเป็นการประกาศกิตติคุณวิเศษของพระโมคคัลลานะนะครับซึ่งจริงๆในตอนนั้นเนี่ยนะฮะก็มี นะครับมีพระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นสำเร็จอรหันต์ทรงเอตทัคตาทางด้านฤทธิ์นะครับหลายมากมาย นะครับ แม้กระทั่งพระราหูเองก็มีฤทธิ์นะครับสามเณรน้อยถึงเป็นสามเณรน้อยนะฮะก็มีฤทธิ์อย่างสามเณรสุมนนะฮะ แต่พระพุทธเจ้าเจาะจงลงมาที่พระโมคคัลลานะเพื่อให้ได้ปรากฏเกียรตินะครับในหมู่พระภิกษุสงฆ์ก็เลยทรง อนุญาตให้นะครับ พระโมคคัลลานะเนี่ยนะครับ ไปกำราบปราบนันโทปนันทะซะนะครับเพราะว่านันโทปนันทะเนี่ยเป็นผู้มีมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นผิดทำนองคองธรรมนะครับยึดตนนะครับยึดตนว่าให้ตัวเองเป็นผู้มีฤทธิ์มาก ไม่ประมาณตนนะครับ เห็นผู้อื่นก็เหยียดหยาม เห็นเหล่านาคด้วยกันเห็นเหล่าคนนำด้วยกันเห็นเหล่าพญาครุฑด้วยกันก็เหยียดหยามคิดว่าตัวเองมีฤทธิ์มากแล้วเหนือกว่าผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ปรากฏว่าพระพุทธเจ้าก็ทรง โปรดให้ นะครับ พระโมคคัลลานะไปกำราบปราบพยศซะนะครับก็ด้วย อิทธิฤทธิ นะครับในปฏิปทานนะครับ ทั้ง4นะครับก็ปรากฏว่าพญานาคก็พ่ายแพ้นะครับนี่ผมกล่าวโดยย่นย่อนะครับ นะเพราะจริงๆเนี่ยนะครับตรงเนี้ย มีปาฏิหาริย์ยิ่งกว่าหนังจริงกำลังภายในสิถ้าเอามาทำเป็นภาพยนตร์เนี่ย นะครับ ก็ทำให้ พญานาคเนี่ยนะฮะ ไม่สามารถที่จะต่อกรต่อสู้กับ พระโมคคัลลานะได้นะครับก็ท่านเจริญฌานสมาบัตินะครับเพ่งกสิณนะครับ คุณพ่นไฟมาเราก็พ่นไฟกลับที่มากกว่าท่านนะครับพ่นพิษมานะครับ พระโมคคัลลานะก็ตอบโต้ด้วยพิษกลับไปให้มากหนักกว่ากันนะครับจนสุดท้าย นะครับ พญานันโทปนันทะก็ต้องยอมนะครับก็ต้องยอมลงมากราบแล้วก็ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ ท่านอาจารย์ก็ผมยอมแล้วครับท่านอาจารย์เป็นผู้ที่มีอิทธิฤทธิ์มาก นะครับถ้าท่านอาจารย์ต้องการสิ่งใดที่ จะให้ลูกศิษย์ได้ปฏิบัติรับใช้ก็ขอให้บอกกล่าวได้เลยฝากตัวมาเป็นลูกศิษย์อ่อนน้อมถ่อมตนเลย นะครับก็ในเวลานั้นก็คือประมาณว่าอย่างพระพิมพ์เนี้ยนะฮะก็ประมาณว่าให้เราเห็นว่า พญา พญานันโทปนันทะเนี่ยนะครับก็แปลงกายมาเป็นมนุษย์หนุ่ม นะครับแต่ในพระพิมพ์เนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นมนุษย์หนุ่มแต่ยัง ให้มีเสียงพญานาคเพื่อแบ่งแยกได้ว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับนั่งอยู่ตรงนี้นะครับองค์พระโมคคัลลานะทรงเข้าฌานสมาบัติอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็นันโทปนันทะก็ทรงเข้าเฝ้าแล้ว สุดท้ายนะครับ พระมหาโมคคัลลานะเนี่ยฮะก็ได้นำพา นะครับ นันโทปนันทะเข้าไปกราบ ขอนะครับขอถึงพระรัตนตรัยคือหรือขอถึงไตรสรณคมเป็นที่พึ่งอันสูงสุด นะครับก็เรื่องราวก็จะประมาณนี้นะฮะก็จะประมาณนี้แต่จริงๆแล้วถ้าไปอ่านเราก็จะเห็นสำนวนโวหาร นะครับที่มีความมากมายความหลากหลายนะครับให้ได้ศึกษาเรียนรู้ ก็เหมือน แม้ผมไม่อยากจะไปพาดพิงอิงถึงมากเลยนะก็เหมือนกับผู้คนในสมัยนี้นะฮะที่คิดว่าตัวเองเก่งแล้วใหญ่แล้วนะครับ ไม่เกรงอกเกรงใจผู้หนึ่งผู้ใด นะครับ ผมไม่ได้ด่านายกหรือด่าผมไม่ได้ด่าลุงตู่นะ ครับมองเห็นผู้อื่นไม่อยู่ในสายตาอะไรประมาณนี้ไม่ได้ไปด่า ไม่ได้ไปว่าอะไรนะฮะ นะครับก็ให้ไปดีช่วงนี้การเมืองมันเข้มข้นด้วย นะครับ ก็ได้ต้องติดตามกันนะฮะก็จะประมาณนี้นะฮะก็ สุดท้ายนะครับก็สุดท้าย นะครับก็พญานันโทปนันทะก็เข้าถึงพระไตรสรณคม นะครับ ก็ถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งอันสูงสุด นะครับก็ไม่มีสรณะอื่นสูงสุดมากกว่านี้นะฮะ อาจจะมีผู้คนนะครับคัดค้าน ซึ่งเป็นคนนอกศาสนาก็เป็นเรื่องของเขา นะครับก็เป็นเรื่องสุดแล้วแต่นะครับ นะฮะเพราะว่าถึง กล่าวกันว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่มี ผู้คนนับถือเป็นในลำดับที่4ของโลกนะครับระดับที่4ของโลกนะครับลำดับที่1นะครับก็คงจะคาดเดากันได้ว่าเป็นศาสนาคริสต์ ลำดับที่2นะครับก็คือศาสนาอิสลาม นะครับพระอัลเลาะห์เจ้านะฮะ อันดับ3กลายเป็นคนไม่มีศาสนาซะงั้นนะคือไม่นับถืออะไรเลย นะฮะแล้วก็อันดับที่4ก็คือพระพุทธศาสนา นะครับ นอกนั้นก็จะมีศาสนาโบราณนะครับอย่างศาสนาฮินดูนะฮะก็จะมาน่าจะมาเป็นศาสนาที่5นะฮะ นะครับก็คง บอกกล่าวกันพอประมาณนี้นะครับให้หายคิดถึงกันนะฮะแล้วก็เราก็เหลือจากครั้งหน้านะฮะก็จะเป็นการจบนะครับ จบแต่ยังไม่จบนะฮะต้องบอกอย่างนี้ นะครับจบแต่ยังไม่จบที่ว่าจบก็หมายถึงว่าเราจบอรรถกถาทั้ง8นะครับในพุทธชัยมังคลาถานะครับแต่ในบทสุดท้ายเนี่ยเขายังมีเอตาปิพุทธชัยมังคลากถานะครับ เดี๋ยวเราจะหยิบยกเรื่ององค์ยันขึ้นมาปิดท้ายต่อเติมเสริมให้นะครับ เสริมให้ได้รู้รวมถึง พระคาถาหัวใจนะครับพระคาถาหัวใจที่ย่อมาจากพามานาเนี่ยนะฮะพามานาพามาก็มาจากพาหุงสหัสมาพินิจนะครับมาก็มาจากมาลาติเลก็มาพิยุติสาปลันติงนะฮะ นาก็มาจากนาราคิลิงนะครับก็เดี๋ยวเราจะได้ ไปถอดพระคาถาอักขระคาถาหัวใจ ให้ได้ทราบกัน นะครับก็ถือว่า เป็น อีกเรื่องหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ใน นะครับท่านผู้นิยมสะสมพระเครื่องนะครับโดยทั่วไปเนี่ย ควรที่จะได้ เรียนรู้และจดจำนะครับ รู้ไว้ใช่ว่านะครับก็ถือว่าเป็นการรู้ไว้ใช่ว่าอีกแล้ว นะครับ ก็ถือว่ามี นะครับเรื่องตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไขว้ก็มี อย่างที่ผมบอกแต่ต้นนะมีแต่ในสำนักเดียวนะคือสำนัก นะครับวัดสแกนะครับ ของหลวงปู่ดูพรหมปัญโยนะฮะที่สร้างจัดสร้างวัตถุมงคลให้ได้เป็นปริศนาธรรมให้เราได้ขบคิดตี ในยะความหมายนะครับในยะความสำคัญแล้วก็ถอดรหัสออกมาให้ไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับ ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้านะครับก็ครั้งหน้า นะฮะครั้งหน้าเราก็มา ถึงบทที่มีความเกี่ยวข้องแล้วไปไขว้รวมกับอะไรหลายๆอย่างก็คือพิมพ์ ปราบ พกาลพรม นะครับ สุดท้ายนี้นะครับเราก็ผมคงต้องขออนุญาตกับถึงขออนุญาตนะครับตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ครั้งคราวหน้านะครับเราเดี๋ยวจะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนเรื่องราวให้ได้ศึกษาเรียนรู้กันต่อ นะครับยังมีคอนเทนต์อีกมากมายให้ได้ทราบกันให้ได้เรียนกันนะครับก็ทำใจร่มๆนะครับให้ได้ติดตามกันจะได้ไม่ต้องเบื่อเสียก่อน นะครับสุดท้ายนี้นะครับคงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ